มาพบเพื่อนเตงวันนี้หนุ่ยดีใจนักหน้า หน้าเพื่อนยาที่หนุ่ยรักกอง กับเพื่อนเตงอยู่เสมอ ตื่นหัวเจ้ามาเอ็นหน้าไงเกลอ บอกเพื่อนเตอที่น่ารักเปลือในยืมมารอยคนเผย กับบทข้อเบียมดูรา ที่ยืมก็ได้กูไม่ใช่ว่าเลย แต่วันก่อนแกว่ามึงยืมกูทราบรอยไม่ใช่คืนเพีย ไอ้ไรก็ว่า ว่ามึงตียืมมาโรยวันนี้ก็กูไม่ใช่ว่าเลยแต่ว่าทราบรอยวันก่อนมึงคืนก่อน สามรอยวันก่อนมึงดังมันเสียงตับตัวราเสรีแล้ว ดังเพื่อปั๊บปั๊บตึงตึงไอ้ไรปลิ้นเนี่ยอ๋อ ยืมใจยืมใจแล้วกูไม่ยืมมันตายโอ้ หญิงไม่รู้ใครได้เป็นรัฐบาล ไอ้หน่วยแรงแหละขึ้นหน้าว่าเจ้าชาวแล้วแรงการเมืองใช่กว่า เขาให้กี่บาทเด้อแค่ไปเหลือเขาเหลือเคยอะลุงปอม โอ้ยหน่วยรักลุงปอมนะ พี่น้องแม่กูเราว่า ตักสิ้นนั่นพี่น้องพ่อกู พี่น้องพ่อเพื่อชินวัดเลย บ่พอเราอยู่วัดโยเออ พ่อว่ามึง มาตีน้อยแล้วรบกับเขาตีนั้น อันเสือคนมารุงนั่งเกวนเจ้าแกรันกาตรงนั้นซ้ำแยกอยู่ ไม่เจ้าปลื้อรบกับแม่กา สื่อร้อยแกรบกับแม่กาไว้ตามิว แค่ไหนก็ใกล้กองที่บาทปีรันกานี่ใกล้สามสิบ กูเตี้ยงแม่กาไว้ตามิวกองที่บาทแม่กาว่าสามสิบกว่าแค่ไหนเขาก็ใกล้สิบบาทปีตั้งใกล้ผืนแต่สามสิบ ว่าสิบบาทแกว่าสามสิบ เตี้ยงเมื่อได้ต่อยกัน กันเร็วเมกาวาว่าไว้ตามมิวสิบบาทนั่นแกว่าไม่แล้วแกมึงกินนะกะตีเจ้าโก เก็ดแหม่มเด็กน้ำตีกลองก็ไปเร็วเลยกู เห็นไม่เด็กเครื่องแกงก็ไปกันนะหยุดให้หยุดแต่มึงนะ เอ๊ะทำไรผมได้แต่หมากินมึงเลยสิ ยุคเศรษฐกิจปันนี้มึงต้องก้าวใจเสียกัน ข้าวอยากมากเพลงขาเร่งกระตำ ถึงเรานี่จนเลวอย่าจนเปล่า ห่านการต้องห้าทำ ถึงกันนี้ให้เราไปทำห่านเออกำมาก้อนเออเราทำไม่ได้ กันนี้ให้เราทำไรกันดีหน่อยเหรอ ทำห่านแกไม่ต้องออกแรงเออ ทำห่านไรโตไม่ต้องออกแรงเบรกลมไหมอ้าว แกไม่จ้างอะเบรกลมกูต้องปลัดยวก ทำห่านไหนหน่อยเราทำไรเดียว เป็นเป็นเป็นศิลปินพระ เป็นศิลปินเฮ้ ควายหน้าสั้นก็จบศิลปินโนราเอ้ยนั่งลุงเอ้ยเพลงบอกเอ้ย ถึงเราทำไรทำวงการล่อวะ วงการล่อแค่น้อยเขาทำเลวเราทำเพื่อรักษาศิลปะเลย เขาไม่ให้ขาจ้างก็เราไม่ปลื้อเพื่อเราโยนรถนานพอได้กินข้าวเออเล่นสู้ไอ้ โอ้ทำวงกาโลเออแล้วเครื่องดนตรีมันไม่มีเด้ตั้มกับปากตัวปนั้นแหละ ตั้มกับปากเออวงกาโลอย่างไรมั้งอย่างปีอันหนึ่ง รามานาอันหนึ่งแล้วก็อย่างคองอันหนึ่ง โอ้ปีรามานาถึงกับคองเออ เขาเล่นเพลงเลยตะตวงตวงไง ตบตายโอ้ตะตวงตวง เล่นเพลงอะไรอ่ะหน่วยเพลงกาโลเขาเรียกเพลงจุดเทียนตามตาย กาโลนี่เออต้องสมัยแม่ยูนต้องสมัยแม่พิมพ์นู่นแหละเขารู้เออ กาโลนี่เขาแม่ก้าวต่างหน้างานแล้วเขาเดินลัดตัดส่วนมาต่างหลังงาน โอ้ปะนันเน่ ตึงบ้านในงานศพเดี๋ยวต้องเล่นนะโอ้ยอ้วนเล่นในนาครักนึกว่าเล่นในคนในงานผมคนนี้ อ๋อนั้นแน่ ดังเพื่อปีกาโล เตเตเต ตีเตเตเต เตเตเต ตีเตเตเต งานธรรมนาเลยดังเพื่อเถิงปักปักเถิงปักเถิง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 ปลิ้นไอ้เด้อปลิ้นนั้นกองแน่อ๋อ นี่มึงดังไอ้ลอดตีดังเพื่อเราได้จำได้ช่วยกันทำฮะผู้ดังไอ้กว้างฮะเอา เตเตเต ตีเตเตเต เตเตเต ตีเตเตเต เถิงปักปักเถิงปักเถิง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 ปลิ้น เถิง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 ปลิ้นนั่นดังปะนั่น มึงเป็นไรกูเป็นรามานาไอ้โต้มึงเป็นไรบอกว่านไอ้ ก็ไว้ช่วยกันทำไอ้นุ้ยเป็นปีกูเป็นรามานา มึงมันเป็นคองเออเป็นคองดังปลิ้นเดือดังปลิ้นคว้างจำเออ ไอ้นุ้ยทำมามึงปีกูรามานาไอ้โต้คอง เอากาหลอคณะเทงเธอเทิงมาครับ เหมือนคอนเสิร์ตเดี๋ยว เตเตเตละตีเตเตเต เตเตเตตีเตเตเต เทิงปักปักเทิงปักเทิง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 โทอืมไม่มึงแล้ว ก็ไหวดังคอง ให้ทำเสียงคองขวางมั่งกันเลยตาเจ็บไหมไม่ขวางเลย นั่นแหละไก่ไก่ไม่ขอบอยู่พอไรตั้งอาซานเลย ก็ใจต่ำนี่ต่ำนู่ก็ใจต่ำหนังเมิน เป็นกับใจเนี่ยตายโอ้แบบนี้ เอากับกูใจเนียนไม่ใจใจใหญ่ไอ้นี่ใจพรรคพลังประชารัฐนะ เอาไม่เอาอ่ะใจลุงปอมอ่ะ ข้าวมาตากูยังอยู่แล้วคว้านข้าวเคยข้าวมา กูเชียงไอ้เหลือเตียวเล่นซะเลยอยู่ตามนี้สักทีมา เอาเว้อเอาเว้อ หวังว่าประชาธิปัตย์เว้อ หัวลานจังจะไปแล้ววัว ปีนี้ประชาธิปัตย์หัวเลือกครึ่งนึงเนี่ย ไอ้ปริศนั้นเสยจากที่แล้ว เอาตั้มไอ้หนุ่ยตั้มตั้มเอาตั้ม เตเตเตละติเตเตเต เตเตเตติเตเตเต เถิงปักปักเถิงปักเถิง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 คองคองอีแม่มึงแหละปลิ้นเออเออปลิ้น เดี๋ยวกูต้องไปตายไอ้หน่วยงานนี่ ห่านบางโคช่องนี่ ไอ้หายกูก็ลงมึงปากข้าวเสียติ๋มปากข้าวซ้อมไหนมันข้าวไปข้าวมาข้าวมาโตมึงข้าวมาโอ้ย เจ็บไหมบอกกูปล่อยเลยวิ่งทุกที่นี่ อ๋อตั้มตั้มตั้มให้มันตั้งใจกูก็ลองทีวะ นี่ทำไมติดหวานโคช่องหรอกอืมอืมอืมมึงมึงก้าวมาที่มึงก้าวมาที่ถ้ามึงเนี่ยพลักอ้วกูสอยหลายปริ้นนี่เอาแล้วกัน ไปไปไปหนังก่อนนู้เอา เอาตั้มตั้มไอ้นุ้ยตั้ม เต้เต้เต้ไอ้เฮ้ยเกลียดแล้วเลยปีนี้อ๋อ เต้เต้เต้ตีเต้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 ไม่รู้ตุ้งตรงนี้แล้วกู เถิงปักปักเถิงปักเถิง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 ปลิ้น ขาเชกับปลิ้น ขาเบอร์กับปลิ้น ขารัดนั่งต่อเดียวเจยกูกับปลิ้นปลิ้น ไม่ต้องเคยตบกูตบเอง พ่อพ่อพ่อยกเลิกแล้ววงการโลก ตามบ้านอื่นวะ โอเครวยเร็วๆเลย วงการโลกนี้กูเลยไม่ได้รวยไอ้ทำไรหน่วยไอ้รวยเร็วเลย ลงซ่อซ่อวะ ลงซ่อซ่อน้อยก็เพิ่งลงเซ็ตดอกอ๋อไม่ซะไม่น่าเลย มาเสียงไว้ก่อน ผักไรอะมึงชาติหน้าพัฒนาว้า เห็นไหมถือปักชาติไทยพัฒนาเลยปนั้นไม่ก็กูแก่แล้วพัฒนาชาติหน้าดู ก็เลือกมึงก็เดินไม่รู้แล้วแต่แม่อยู่หัวกันแน่น่ะสั้นกูแหละ แต่กูจ้องจะดูหน้าเสียงเลย กูจ้องวุ่นมาท่านเลยคุณกูจ้องเรือเลยใส่คอมือใส่คอยคอได้ เด็กเปิ้ล อันตะกูย่อปนี้นั่งย่อนี่กูว่าสักรอยอันนั้นจริงนะ อันตะกูเป็นกูช่องอัน แต่ว่ากูช่องไม่รู้นึกเหมือนกูไม่นู่ แกให้เนี่ยแกคนใจเย้ยกูช่องอันนี้ คนได้เมียครูนี่ ปีหน้าให้มาเร็วนุ่งส่งเลยไอ้ปีหน้าตื้อว่าไรนอก ไรนอกเพื่ออันกูไม่ข้อมันแต่บ้านอยู่ด้วย ก็ไม่น่าเอ๊ะปีนี้กูแต่แกได้พวกลูกลูกคู่แล้วกู เกี่ยวเล่มแกเหรอ เอาถ้าปีหน้าร้อยนี่เออ อย่าหยุดไม่หยุดปื้อค่อยกูช่องว่ากู กูช่องเออ แกทำบริษัทอยู่กูช่องนั้น บริษัทเลยบริษัทอยู่เลย อยู่เลยอยู่กับเคส อยู่กับแค่ อุบาทขึ้น ก็ช่องเออ ก็ช่องไงมาเร็วฮะร้อย ไอ้นี่ไม่ฮักกับหลาดนั่งเว้ย ไอ้นี่หนอกันก็ช่องเออ ปีหน้าก็เหมือนเนี่ย เล่นไปเลยน้องเพียว คือนี่ใบลอยใบห้าร้อยใบปันบ้านนี้เต็มเตะ ปีหน้าเต็มเตะ เล่นแก่เหลือกแล้วแหละใช่เม่นจากหน้าที่กู ก็จริงไงหนุ่ยนี่ก็กับตังเว้นแล้ว โน่รานั่งหวาข้อตังอะไรเขาไม่รับก็เลยรับอย่ารับมันเนี่ย ข้าวลูกกูใครข้าวอะไรเก้ข้าวอะไรอยู่ ตึกเรื่องการต้องรับกูอยู่เตียนเนี่ย ค่อยว่าหนูราที่รีโอ้ นี่นั่งเอาใจกี่บาทนี่หนูราที่รีลูกน้องแปดคนนี่รับมึงสามคน ค่อยรับแม่ยุ่น ตามใจลูกเตรีว่ากี่บาทได้เป้ลูกเอ้ย อันนี้แกมาทำไงจำหนักตรงแม่ยุ่นก็ลดเป็นปันกูกลั้นกับบ้านอยู่บ่ไร เจรีอันน่ะบอกไม่จะปราบต่อรัฐมาบอกนานนู่นเลย แต่ฉันไม่บอกกันว่าเจรีบอกกับกูไม่มาเดี๋ยวมึงมา อันรุ่งครูเหมือนไงเพื่อขอบคุณไง ขอบคุณมากลูกเปียวเอ้ยกว่าขอบคุณนั้นมันจะเติมมันได้อ่ะ เล่งไม่ไว้ต่ำเลยแล้วปีหน้า ปีอ่อน แม่ปิม แม่ปิมเออ ผู้ใหญ่มน ไอ้เอ้ยอันนี้ผู้ใหญ่มาแต่ว่าเมียนาหรือ เออว่าปีเบ้ามารับกลับบ้านแล้ว อยู่ช่วยแล้วยายมนนั้น น้อยเอาตังมาเจรีหรือกูนุคนเล่นก็แล้วกัน ไปเอาคน แม่มจี้ยี่มามันทำไรฮะตั้งปั้นหนึ่ง ไว้ห้าร้อยนี่เอาเอาตัวที่เอา เอาไว้มดมดนี่งานสั้นเนียน เพื่อ อันนี้ใบเดียวอันนี้เดียว ขอบคุณมากนะครับปีหน้านะรางวัลนะก็ได้ผัวพี่เออ ตีให้ตายโอ้รักตี ยังเลือกยัยมนคนก่อน ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เออ ยายให้ชาวบ้านเว้ย เรือ แกก็จังไงหน่วยคืนนี้ไม่ก็กูอยากจับมาเฮ็ด เจ้าปราบโตกูมันโตสัตไอ้มันโตตอ โตเลย กูจองไง กูมาหลักตังว่ากันมากนู่นเหลือนที่ห้านู่นกูมาเรา เนยลงผักเลยเออลืมแล้วนี่กู มึงกับเมื่อเต็งจำนักหน้านะจำเหลืองเปือนอ๋อแล้วกัน กันมึงเหลาลง ในมึงว่าเลยที่ลูกผักชาติหน้าพัฒนามึงมีนโยบายได้มั้งเออเพื่อชาวบ้านชาวนาซ่านเออเขาได้เหลือกเอออ่าชาวบ้านชาวนาซ่านเขาได้ให้คะแนน พี่น้องชาวนาซ่าน ฟังนโยบายพรรคผมให้ดีต่อไปนี้ผมจะลงนายกรัฐมนตรี เป็นปาร์ตี้เหรียญเบอร์หนึ่ง เอาไว้รุ่นหัวเคยอะ ไอ้ไร ปาร์ตี้เหรียญนั่นเนี่ย ไม่ใช่แกเป็นนายกดูปาร์ตี้ลิสต์ไอ้เป็นเออ ไอ้นี่ก็ปาร์ตี้ลิสต์ เอาไม่ใช่ปาร์ตี้เหรียญเนอะวัยรุ่นหูผมมึงเลยปาร์ตี้เหรียญนั่นนะ ปิดมั่งเลยไม่มั่งเลยมึงนั้น นโยบายข้อแรกชัดเจน พี่น้องนาซ่านเอ้ยอย่าไปเอ้ยกับมันนะอย่าเอ้ยกับมันนะ แม่มที่กันร่างปลุกแหละ นโยบายข้อแรกว่าพื้อกับปักชาติหน้าพัฒนาริบทรัพย์ ริบทรัพย์ค่อยตามใจค่อยริบเป้ ประยุทธ์ริบ ประวิตรริบ พิธาริบ สุเทพริบนายชวนริบโคช่องไม่ริบ คอยริบต่อเช้า เห็นไม่ริบก็โคช่องเอออันกูริบคืนนี้จะแล้วตั้งเดียวกระจายหลัดนั่งเหรอออกมาไอ้หนุ่ยริบจับผีจะแล้วอ่ะ ได้กลับบ้านรุ่นรถกันให้เรา โอ้ใช่ได้เว้ย แล้วนโยบายข้อที่สองนโยบายข้อที่สองชัดเจน นโยบายเลยปลิ้นแน่งชาติ ปลิ้นแน่ชาติปลือตามใจเคยติดแน่เคยเท่าใดหลุดหมด แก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 กูติดตกสหลุด แกกูติดกรุงไทยหลุดแกกูติดทหารไทยหลุด แกกูติดมึงเลยพิจารณาอีกทีก่อน จากชัดหลกอ๋อแบบนี้ โอ้ใช้ได้เว้ย แล้วนโยบายข้อที่สามล่ะครับฐานปฏิริษี นโยบายข้อที่สามชาวนาซ่านควางให้ดี ทำพรื้ค่อยเชื่อชาติไทยสั้นชาติไทยกูแจกเลยคนล้านคนล้านคนล้าน ข้อนี้แหละกูเหลือกมันตั้งบานลือ พอเต้ากันเหลือกแม่เต้ากันเหลือก อยู่ไหนอยู่วัดโลก ไม่ตากับปตามึงอ่า อยู่ข้างวัดโลกอยู่ในวัดเลยนี่ อยู่ตรงหัวควนนั่นอันบัวอันเนี่ยไอ้ยัดแม่ว่าพี่เหลือกูแล้วเลย บานี่กูแหละ แล้วนโยบายข้อทุดท้ายว่าพลือกับเอ็นว่าอย่างที่ข้อล้างร่าง ล้างร่างเปิ่นเพื่อ ตามใจนักโทษในร่างอย่างกี่คนนี่ปล่อยมัด เลี้ยงนักโทษเรื่องภาษีชาวบ้านประชาชนปีกี่พันล้าน สร้างนุ่นได้กี่เส้นนะเขาไปเลี้ยงนักโทษอยู่ แจกคนแก่ได้กี่คน แล้วกั้งแล้วปล่อยกั้งแล้วปล่อยนี่ปักกั้ง แล้วร่างเอาทำไรเลี้ยงหมูเลย ทำความก้อยทำความเป็ดขุดบ่อปลาเลี้ยงเก้เข้าไป ร้อย แล้วทีนี้นักโทษกั้งน้อยกั้งก็ ครับ มาตกใจ พี่ออนหล่อหัวเมืองกระสู้ เพื่อโรงนั่งจุ้งแกหล่อแต่ก่อน นักแต่พี่ออนกูปีนี้เตียว่าโรงนั่ง ไปเอาที่ไปเจดีไปเพื่อกูจ่ายมั่งเลยมาโรงกูอ้อ เอามาตาเออตังนั้นเลยพี่นาเออตังนั้นตาเออปีออน เอาขึ้นมาให้แต่เลยดิวะ อาอาปี ปีปีนึกเอาที่ปีนึก ปีนึกน้อยปีนึกพอปีกูดู ขอบคุณมากปีนานะเออปีออนนะอืม ขอบคุณมากขอบคุณปีออนเตี้ยก็ให้ได้ปวดเดี๋ยวใจแหล่นู่ปีหน้าดู ลืมแล้วกู ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ ปีหน้าพอตังปนานี่เราไม่เอากูเองไงอ๋อ แล้วร่างอ่ะไอ้แล้วถ้านักโทษรุดจากร่างไอ้นักโทษอ่ะข้างในอ่ะเออ ถ้าสมมติมึงล้างร่างหมดแล้วนักโทษข้างใน ตามใจแม่มันแหละ ประโยชน์ในการประโยชน์นะ เอาเลยถ้าเกิดคดีอุกคดีปล้นคดีจี้คดีฆ่าคือละเออ ข้างในอ่ะ คดีได้ก็คดีจี้สมมติคดีอุก ก็คนเรานี่กูแจกคนลาลานเลยยังอุกเผือนอยู่เลยเออ กูให้คนละล้านกูให้หลุดหนี้เลยยังยกเพื่อนกูเลย ถ้าใครยังปล้นอยู่เลยประหารเลยโอ้แล้ว คนแก่มันอุกเพื่อนคนแก่มันจีเพื่อนปล้นเพื่อนเพราะมันไม่เบียร์แหม่มชื่อเคย ไม่ตังไอ้เมียมชื่อเครือ คนรวยแล้วพักปล้นเพื่อนเนอะแล้วพักขึ้นหน้ากับกู แรง พี่น้องชาวนาซานเอ้ย เลือกพรรคผมแล้วรับรอง เจริญชิบหายกันแล้วเออ อีเป็นนายกแม่มยุ่มลูกวัวชนอยู่ ว่าเปือนยุ่มลูกวัวชนมันก็อยู่มาขุดนนอยู่ มาขุดนนเนยตัวเล็กๆแกเอาบองๆกัน อันพุดเดินขุดนนรถแมคโครเลย เออไอ้นุ้ยเป็นนายกชายได้เก่ง ถ้าสมมติมึงเป็นนายกเพื่อกูเป็นซ่อซ่อ มึงเป็นซ่อซ่อเออ โอ้ใช่ได้เว้ย กูเป็นนายกมึงเป็นซ่อซ่อกูเป็นซ่อซ่อ ผักเลยอนาคตแม็ก เจอไหมนากว้างไปมู่นี้ สมมติว่ากูเป็นซ่อซ่อขึ้นมาแล้วฮะนายกรัฐมนตรีกูมาตามปัญหาบ้านเมือง ได้มึงซ่อซ่อควายน้อยควายคานเออร้อยขนาดนั้น ไอ้โต้มึงเป็นได้ที่กูเป็นประธานสภาว้า ชื่อไรอะมึงวันอังคาร เอ็นชื่อวันอังคารไอ้หนาวันโน่ไปเลยวันโน่ อ๋อมึงเป็นประธานสภาเออกูเป็นประธานสภากูเป็นสส ไอ้นุ้ยเป็นนายกเออได้กูมาถึงสวัสดีครับท่านนายก กระผมสสเท่งบัญชีรายชื่อจากเขตนาสาร พรรคอนาคตใหม่กระผมสสเท่งเทือกในโคลนครับ ท่านนายกครับชาวบ้านประชาชนอยู่กันไม่ไหว ราคาน้ำมันแพงขึ้นทุกวัน อยากให้ท่านนายกแก้เรื่องปัญหาน้ำมันแพงผมอยากให้มันลงครับ นายกครับทำยังไงให้มันลงครับ การทำให้มันลงนี่ก็ไม่ยากนะครับ ทำยังไงครับนายกขุดร่องให้ลึกๆครับ ไอ้ที่ผมพูดนี่มันโซล่าครับอ๋อที่นายกพูดนี่หัวมันล่าครับ ไอ้ไอ้ที่กูแรงนี่มันใส่รถไอ้หน้าซ่านใกล้บ้านดอนก็เดินทื่อไป กูแรงมันเป็นลิตรมันเป็นลิตรและบ้านแหม่มแดกตั้งเปลือกก็อ่อนแล้ว ไม่เข้าใจแล้ว ท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมสสเต้งขอประท้วงท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพูดไม่มีมูลความเป็นจริงอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีถอนคำพูดด้วยครับ จากประธานวินิจฉัยดูแล้วว่า การพูดของท่านนายกไม่มีมูลความเป็นจริง อยากให้ท่านนายกถอนคำพูดด้วยครับ ผมไม่ถอนทำไมท่านถึงไม่ถอนเพราะมันยังไม่ลงหัวครับ ผมประท้วงต่อไปครับท่านประธานครับท่านนายกตอบพูดผมประท้วงครับกรุณานั่งลงเถอะนะครับเพื่อความสงบของสภาไม่นั่งครับถ้าท่านนายกไม่ต้องพูดผมจะไม่นั่งถ้าผมไม่นั่งผมจะต้องปิดไมค์ท่านนะครับผมไม่นั่งครับยังไงผมก็ไม่นั่งถ้าท่านสดถ้าท่านนายกไม่ต้องพูดผมจะไม่นั่งครับท่านอภิปรายไม่ถูกต้องครับผมอยากให้ท่านต้องคำพูดนั่งลงเถอะนะครับผมไม่นั่งครับถ้าท่านไม่นั่งผมจะปิดไมค์ท่านนะครับผมไม่นั่งครับผมปิดไมค์คุณครับ นั่งลงเถิดนะครับขอความกรุณานะครับ ผมจะเปิดมาอีกครั้งแต่กรุณาพูดในวาระอื่นผมจะพูดในวาระเดิมถ้าท่านนายกไม่ต้องพูดผมจะพูดในวาระเดิมผมปิดไมค์คุณครับ นั่งลงเถอะนะครับ รับคำวินิจฉัยท่านประธานครับไม่รับกูเชี่ยงหัวเอาดวงเดียว เออโอ้ค่อยมาไอ้นุ้ย น้อย ฮ่าจิบไอ้เกล เอ้ยก็มาตัดหม้อก้อยเลยเลย ไม่เชื่อได้เดือนเลยนี่ ไอ้จริงถ้าเคยทำถ้าสมมติว่าเคยทำบอกกูอยู่บ้านมาตะเล่เป็นคนใจใส่ยูนิฟอร์มที่ที่กากีแล้วมึงบอกว่ากูตายนานแล้วนะ ถ้าแม่ยูนมาตามบอกว่าชอบกูเผาเด็กชาติเดือน แล้วถ้าปีหน้ามาตามถ้าปีหน้ามาตามบอกว่ากวนยังคอยกันอยู่นะว่า ยังจีบอยู่เลย